โซดาใส่จุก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 จุกไปจุกไปจุกไปโซดา จุกไปรอด้วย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 จุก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 เลย จุกดิทำไมจุกแค่นี้วะ
'Cause I wish you were here.
อ่านเมื่อกี้อ่านไม่ทันเว้ยเฮ้ย อือโอ้โห โอ้โห ความน่าเล่นนี่มันอะไรกันสุดยอด แค่ภาพขนาดแอนิเมชันก็ดูน่าเล่นแล้วทุกคนโอ้โห ผมนี่อ้าว อะไร เฮ้ยอะไรปิดไปเลยอะไรเนี่ยกูดูเกมไม่ใช่ดูอ่ะดิ อะไรเนี่ยอยู่มีปัญหาชิบหายแล้ว ไม่นะต้องเล่นได้นะ อย่าหลุดเกมนะขอร้องนะ อือเกมนี้มันแจกฟรีในอันนั้นครับเอ่อใน Epic Game โคตรดีใจเลยตอนแรกผมจะเก็บเงินซื้ออยู่แล้ว แต่ว่าผมเติมไปประมาณสองร้อยผมเลยแบบว่าตัดสินใจซื้อ Home Sweet Home Survive นะแต่ว่ามันค้างผมเลยเอ้ยมันเล่นสักพักมันค้างผมเลยไม่เล่นแม่งเลยอาจจะเป็นเพราะคอมไม่เพราะเกม please อันนี้คือเกมโอ้ยเกมนี้คือแบบแต่ก่อนมันดังมากนะ Dead by Daylight อะผมเลยอยากจะลองเล่นสักครั้งในชีวิตให้ได้สักครั้งหนึ่งขอให้ผมได้เล่นเกมนี้บ้างอะ รับมาทีนะห้าสิบจิกเลยเนี่ย ผมอาจจะพูดมากต้องขออภัยนะครับผมว่าคอมผมก็แรงมันไม่น่าจะกระตุกได้นะโดยเฉพาะเกมเอ่อ Home Home Survive มันไม่น่าจะ ค้างขนาดนั้นได้ ถ้าผมเล่นเกม Dead by ได้แปลว่าน่าจะเป็นเพราะเกมอะ เกมมันค้างแบบ ไม่ใช่คือตอนแรกมันลื่นมากมันลื่นแบบลื่นแบบโคตรลื่นนะพักอยู่ดีก็ค้างแบบค้างไปเลย แต่ผมว่าผมก็เลยแล้วผมก็เลยกดไอ เขาเรียกว่าอะไรนะนี่อะไรเนี่ย โอ้นี่อะไรเนี่ยเอ้า เดี๋ยวนะ เกมเมนู The Game The Killer โอเคผมผมผมเล่นเป็นอยู่ในนี้ผมไม่เป็นให้สอนนะ แดกออกไปเลยโอ้โหกระตุกกระตุก ความกระตุกนี่มันอะไรกัน Setting เออเออค้าง เออ Holy shit Setting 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 อังกฤษเปลี่ยนได้ไหมไทยอ่ะเออเฮ้ยมีไทยโอ้โหสวยมากสวยมาก โอเคคนเออมันมันเล่นยังไงเหรอ ถ้าจะเริ่มเกมมันต้องเล่นไงอ่ะทุกคน อันนี้มันออกเกมไม่ได้ออกเกมดิ โอเคเล่นจะเล่นอ่ะเล่นไงอ่ะ แล้วประเด็นคือผมแบบ ออนไลน์ออนไลน์ได้ไหม เฮ้ยมันมันลื่นนะแต่ว่ามันเล่นไงอะ นี่ all play is survival โอเค ฮะ โอ้ยอันนี้คือตัวละครเฮ้ย ไอผมเพิ่งรู้ผมเพิ่งรู้ผมเพิ่งรู้เนี่ยอันนี้ตัวละครจาก The Forest Resident Evil สองคนนี้จาก Resident Evil สองคนนี้สองคนนี้แล้วก็อันนี้จาก The Forest เอ้ย Left four Dead ที่เหลือก็ไม่เคยรู้จักแล้วอ่ะมันผมไม่รู้จักที่เหลือแล้ว รู้รู้จักแค่เนี่ยลีออน ลีออนเคนเนดีกับเอ่อจิล วาเลนไทน์จิลวาเลนไทน์กับ ลีออนเคนเนดีแล้วก็ Ready นี่คืออะไรหาคู่ปะใช่ปะ เฮ้ยผมอาจจะเก็บตังค์ซื้อ สไตล์ผมไม่ใช่ลีออนนะลีออนก็เท่แต่ว่าไม่ใช่ผมไม่ใช่แนวผมเท่าไหร่ แต่แบบนี้ก็เท่เหมือนกันนะแต่ว่าเออผมต้องการคนที่แบบ สไตล์ผมคือผมผมเอ้ยผิวผิวดำๆหน่อย ผมสวยๆขึ้นหน่อย อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็น่าจะอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่อะไม่ดีไม่ดี นี่ไงทุกคนเจอแล้วมีแต่บอทแน่ๆ <laughs> มีแต่บอทแน่ๆทุกคนเชื่อผมว่ามีแต่บอทแน่ๆผมแหกปากขอไปนะครับอ่า ready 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 พร้อมเปล่าเอ่ยผม ready เลยนะครับ ภาพมันเบลอๆหรือเธอไม่ชัดเจนกันเนี่ย มุกห้าบาทสิบบาทก็เล่นได้นะเรา เฮ้ยภาพมันแบบ ดีใจ แต่ก็ไม่ Epic Games ผมผมมันก็แจกเกมดีเหมือนกันนะผมรับ จี ที เอ V ทันแล้วก็รับเกมอันนี้ทันแต่เกมที่ผมอยากให้แจกก็คือเกมอะไรวะ ที่เล่นได้เรื่อยๆอะ แจกมากก็ไม่ดีซื้อบ้างก็ดีเหมือนกันนะเราผมก็ซื้อพยายามซื้อเกมมาหลายเกมอยู่นะเช่น The Forest ผม Left four Dead ผมก็ซื้อ Left four Dead แล้วก็ไอเกมเอาชีวิตรอดนะ Hand Simulator เหรอ Hand Survival เหรอจำชื่อไม่นะผมเล่นรอบเดียวผมเลิกเลยลบทิ้งด้วย ทำไมอะเหรอเล่นยากเกินไป เฮ้ย เฮ้ย โหเฮ้ยเดี๋ยวเสียงแบบนี้ไมเคิลเมเยอร์ ไมเคิลเมเยอร์แน่ๆ โอ้ดีมาก setting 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 โอ้โห ทุกคน ลื่นนะลื่นนะอุ้ยลื่นนะลื่นนะ แต่ว่าทำไมภาพมันไม่ชัดอ่ะ นั่นดิ โอเคผมขอปรับไปอันนี้ก่อนนะ เฮ้ยอันนี้ก็ลื่นนะ อุ้ยแต่ว่ามันกระตุกว่ะเฮ้ยทุกคนผมขอปรับอะไรกันนะ มีมีมีคนโดนมีคนโดนมีคนโดนแต่ว่า ผมจะขอไปไปปั่นเครื่องปั่นไฟกันทุกคน เฮ้ยครั้งแรกครั้งแรกที่เลยผมได้จับกันนี้เออ โดนตำรวจเหรอ นี่แหละไมเคิลเมเยอร์ สุดยอด เฮ้ย ผมจะเต้นเฮ้ยเสียงเครื่องปั่นไฟ อ๋อ spacebar เพื่อเพื่อจุกโอเค กดปึ๊บโอ้ยนี่ซ่อมแบบนี้เหรอเฮ้ยกดต้องกดโอ้โหก็ไม่ได้ยากอะไรนี่หว่า เฮ้ยสมจริงสมจริงสมจริงมากเฮ้ยดิ อ้ายกระตุก โอ้ยกระตุกเฮ้ย เพื่อนขอโทษ sorry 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 ออะไรปิดไปเลย ปิดผิดอีกอ่ะ เฮ้ย What the fuck โอ้ holy shit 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 ดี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  โซดาใส่จุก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  จุกไปจุกไปจุกไปโซดา จุกไปรอด้วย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 จุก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 เลย จุกดิทำไมจุกแค่นี้วะ วิ่งดิโอ้โหให้ตายแต่ holy shit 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 วิ่งเลยวิ่งเลย เฮ้ยถอยดิถอยดิ เออกูไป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 ก่อน วิ่ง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  กูไม่รู้ โอ้โห ไอ้โอ้ยเฮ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 ้ย หลบซ่อนหลบซ่อนก่อน นั่นอะไรอ่ะนกโอ้ห้ามโดนนกโอ้โห แต่ละคนโดนฟันหมดแล้วอ่ะ แล้วคือเมื่อกี้ผมจะไปแอบในตู้ไอ้โง่เฮ้ยผมจะไปแอบในตู้อยู่ดีก็แบบ อยู่ๆก็โดนเว้ย ไม่ได้โดนดิอยู่ๆมันมีคนซ่อนอยู่ในตู้อยู่แล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเล่นดีนะลื่นนะแต่ว่าทำไมตอนปั่นไฟถึงกระตุกอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ให้ตายเถอะ map ไมเคิลเมเยอร์ โอเคทางตันก็ไม่ไปแล้วเดี๋ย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 ว holy shit หัดทำไมหัดเล่นแล้วมันยากยี่วะ มันก็ดูง่ายแต่แค่ว่ามันแบบ คอมมันไม่ดีแล้วก็แบบคอมมันไม่แรงเท่าไหร่นะมันก็แรงนะมันดูลื่นมากนะแต่แบบ ทำไมกระตุกวะ ผมอยากไปช่วยเพื่อนมากเลยนะแต่ช่วยไม่ได้โทษทีว่ะเพื่อนโทษทีจริงๆ เฮ้ย holy shit Holy shit! No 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 No! ไม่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  หนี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 จุกจุกจุก โอ้ ให้ตายเถอะไอ้ฆาตกรโง่ๆมึงกล้าฟันกูอย่างนั้นเลย โถ่เอ้ย โอ้โหอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ คือผม <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย อะไรวะ ทำอะไรไม่ได้เลย นี่แค่ตาเดียวแล้วเนี่ย ทำอะไรไม่ไปเลย โอ้โห อ๋อยิ่งจับมันยิ่งยื้อเวลาในการเอ้ยมันจะยิ่งทดเวลาในการตายเร็วขึ้นใช่ไหมโอเครอเอ้ยนี่ไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันมาแล้วเพื่อนกันมาแล้ว ขอร้องตอนตอนปั่นไฟอย่ากระตุกได้ไหมจะได้ไปปั่นไฟมันดีๆเออฆาตกรไม่ฆาตกรก็เก่งนะ แปลว่านี่นี่ไม่ใช่แบบบอทแล้วแหละ อันนี้ของจริงเลยทุกคน เครื่องปั่นไฟทุกคน หาคือเรื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟ เฮ้ยเดี๋ยวเสียงใกล้ๆ โอ้ไม่ได้ว่ะอ๋อต้องกดสเปคต้องกดอันนี้เหรอ กดไอ้ spacebar เพื่อที่ทำการอันนี้อ๋อผมผมรู้ละ ถึงว่าทำไมเดี๋ยวมันยากตรงปั่นไฟแหละ เร็ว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  เร็วดิ โอ้โห หมดกัน อ๋อปาเสร็จถ้ามีให้รีบหนีใช่ไหม เพื่อนโอ้เพื่อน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 ตายทุกคน ปั่นไฟไม่ดีผมปั่นไฟให้ไม่เก่งอ่ะปั่นไฟไม่เก่งเลยอ่ะ ผมปั่นถ้าปั่นถ้าแม่นนะคุณสุดยอดมากเลยนะ หันอะไรอย่างผมนี่ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ อุ้ยดีมากครับ นายพลหรือจ่าเขาเรียกว่านายพลหรือจ่าวะ ในเรื่อง Left four Dead อ่ะ แล้วฆาตกรมันมีการหายตัวด้วยขี้โกงอยู่เลยว่ะ Wind Winding I the Fighter โอ้โห ไอ้ฆาตกรโง่ๆ เฮ้ยเร็ว เอ้ารอดเฉย เก่งมากเก่งมากอ้าวมันเห็นกูละ ให้มันเงียบๆไว้ทุกคนเงียบๆไว้ เงียบๆไว้นะ เงียบๆแล้วก็วิ่งเลย เราถอนได้ไหมเราเราถอนลากถอนโคนมันได้ไหมไอ้ที่ ที่ที่มันอันนั้นชีวิตเราอะ มาปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อ นี่นี่ปั่นปั่นหรือทำพังก็ไม่รู้เนี่ย ไม่มี speed เลยว่ะ ปั่นไฟได้กี่เครื่องแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมทำการปั่นปั่นหยุดปั่นหยุดปั่นหยุดนะ เอา โอ้โห ไอ้โง่โง่ จุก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  โอ้ อะไรวะ โถ่เอ้ยไอ้หน้าโง่เอ้ย อ้ายกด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 ไม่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 เร็วไม่นะ ไม่นะ โอ้โห เอาตายกูตายแน่ๆกดอะไรอ่ะ อ่ะกดอะไรวะ อี อีแน่เฮ้ยไม่โอ้ สุดชีวิตอี เฮ้ยกูจะแพ้หรอกนะ มันจะไปจบไปเท่านี้ เออเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วมันจะไม่จบเพียงเท่านี้เพื่อนเร็วๆเพื่อนเร็วๆนะไม่โอ้โห มันจะแหกชีวิตกูแล้วนี่เพื่อนเพื่อน เร็วเร็ว เร็วเพื่อนเร็ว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  เออเกือบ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  เออสวยมาก รอบนี้กูจะต่างของแท้แน่ คือมันจะโผล่ก็โผล่เลยเว้ย สงสัยเป็นว่าเสียงเครื่องอะมั้ง มองซ้ายมองขวาแล้วก็ดีๆคอยเช็คเครื่องนะครับทุกคน โอ้ โหดีเช่ อะไรอ่ะไอ้ฆาตกรหน้าโง่เอ้ยมึงกล้ามากนะมาฆ่าผมเนี่ย เขาแบบอะไรอ่ะเฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะกูแตกแล้วรอบเนี้ยเฮ้ยโอ้ แหลกสลายไปแล้ว แหลกสลายไปแล้วเพื่อนขอโทษจริงๆขอโทษแม่งเอ้ย อ้าวเขารอดเหรอ รอดได้ไงวะ รอดได้ไงประตูยังไม่ได้เปิดไม่ใช่เหรอ What the fuck อะไรวะ ลีออนเคนเนดีขอลองคุณหน่อยสิ เออเท่นี่หว่าไม่อยากจะซื้อหรอกนะแต่ว่ามันอยากจะได้ อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหออกเลย ออกเดี๋ยวนี้ ออกไง เฮ้ยออกไม่ได้ อ๋อซื้อมาจากเกม Resident Evil ต้องซื้อแบบ chapter มาเลยเหรอ โอ้ยไม่ซื้อหรอกนะไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่ซื้อไม่มีตังค์ไม่ซื้อ เฮ้ยไม่ออกให้ด้วยออกไงวะ เฮ้ยไม่ซื้อดิไม่มีตังค์โอ้โห งั้นก็จบจบแบบนี้แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ บาย
Are you ready, motherfuckers? Are you ready? Let's go. One, one, one for the money.